ไข่ทอดนะคะ ใส่ฟักทอง แล้วก็ไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราจะใช้ใบตองแทนนะคะ ใบตองสดนะคะ ก็จะแข็งนะ เลย ให้เขาทำให้แบบว่า เป็นรูป โค้งๆตามรูปกระทะนะคะ จะได้ใส่ไข่ได้ น่าจะใส่ได้แล้วค่ะ ไม่เด้งละ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไข่ฟักทองนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใช้ฝาปิดสักนิดนึง แอบดูก่อน อันนี้เรากลับนะคะ ให้ด้าน หน้าเขา แห้งนะคะ ได้แล้วค่ะ ไข่ทอดนะคะ ใส่ฟักทอง แล้วก็ไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราจะใช้ใบตองแทนนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ อันนี้เราเอาใบตองที่ไม่ไหม้ออกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้อย่างนี้เลยค่ะ สีสันน่ารับประทานนะคะ มาชิมดูก่อนนะคะว่าอร่อยไหม อันนี้เราใส่หอมด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อยมากจริงๆ เพราะเราปรุงรส ความอร่อยอยู่ที่การปรุงรสนะคะ แล้วก็หอมนั้นก็ความหอมก็อยู่ที่ใบตองนะคะ ใบตองเขาก็จะไหม้ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าใครชอบ ธรรมชาติแบบนี้ก็ทำทานกันดูนะคะ แล้วฟักทองก็จะมีวิตามินมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีวิตามินอะไรบ้างนะคะ นี่คืออาหาร คลีนนะคะ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ ก็อาจจะมีคอเลสเตอรอลจากไข่บ้าง แต่เราก็พยายาม ลด ไขมันนะคะ โดยที่เราไม่ใช้น้ำมันนะคะ ใช้วัตถุธรรมชาติคือใบตองทอดแทนนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะคะ ใครชอบก็ลองทำทานดูนะคะ เครื่องปรุงเรานะคะ ใส่รสเค็ม พอละ เดี๋ยวเค็มมาก ผงนัวจ้า ผงนัว ใส่มาก อร่อยมาก ใส่น้อย อร่อยน้อย แล้วก็ พริกป่นจ้า พริกป่น เพราะว่าเราชอบ รสชาติ เผ็ดนะคะ เพราะส่วนมากจะ ความดันต่ำนะคะ ทานรสเผ็ดไปนะคะ ก็มีประโยชน์ทำให้เลือดสูบฉีดนะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะ ช้อนส้อมลืมบอกไป ช้อนส้อมตีไข่ค่ะ ใส่หัวหอมนะคะ เดี๋ยวเรามา ซอยหอมใส่สักหน่อย เด็กๆอาจจะไม่ชอบทานหัวหอมนะคะ เวลาเจียวไข่ ก็ ถ้าทำให้เด็กทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ลูกที่บ้านก็ไม่ชอบหัวหอมนะ แต่วันนี้ทำทานเองก็ใส่หัวหอมสักนิดนึง ก็เป็นสมุนไพรนะคะ หัวหอมแล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะ ถ้าเราปรุงอาหาร ใส่พวกเครื่องเทศหัวหอมกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย มากๆนะก็จะช่วยทำให้เราไม่เป็นไข้หวัดนะคะ คุณน้องก็ไม่เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านชอบทำอาหารปรุงเครื่องเทศ ใส่หอมใส่กระเทียมเยอะนะคะ อันนี้ใส่หัวหอมไปแล้วนะคะ ค่ะ มาทานข้าวกันเลยค่ะ อาหารคลีนๆนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพของเราไม่ได้ทำยากนะคะ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ มีอะไรเราก็เอามาทำนะคะ อันนี้ปลาอบร้อนๆค่ะ น่าทานมาก เอาน้ำพริกมาใกล้ๆ แล้วก็ มะเขือนะคะ มะเขือกรอบ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ปลานิล ตรงท้องนี่ก็จะมันนะคะ แต่มันปลามันธรรมชาติ อร่อยนะคะ หอมๆเนี่ย ผัก อันนี้ก็พ่อบ้านปลูก ไว้หลังบ้านนะคะ มะเขือกรอบสดๆใหม่ๆจากต้นค่ะ จะกรอบแล้วก็หวาน หวานแบบ ผักหวานนะคือเขาจะหวานธรรมชาติ อร่อยนะคะ เด็ดเมื่อสักครู่นี้เอง ไข่ฟักทองค่ะ อร่อย หอม หอมใบตอง